เคยสงสัยไหมครับว่า เครื่องทำน้ำอุ่นแบบใช้ไฟฟ้ากับแบบใช้แก๊ส มันต่างกันยังไง ในคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Micicon DIY นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะครับ เครื่องป้องกันแรงดันไฟฟ้ามิกการ์ดช่วยท่านได้ รายละเอียดนะครับดูได้ทางเพจ Micicon DIY หรือว่า Line Official ด้านล่างนะครับ ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ทั้งแบบใช้ไฟฟ้าและก็แบบใช้แก๊ส หลายคนอาจสงสัยนะครับว่ามันต่างกันยังไง แล้วแบบใช้แก๊สเนี่ยมันอันตรายเหมือนกับที่เขาบอกกันหรือเปล่า ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับผมได้ใช้ทั้งสองแบบ ดังนั้นนะครับผมจะเอาข้อดีและข้อเสียของแต่ละแบบนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูกัน การเปรียบเทียบนะครับผมจะเริ่มจากการทำงานของแต่ละแบบนะครับว่าทำงานต่างกันอย่างไร เริ่มจากการทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นแบบไฟฟ้านะครับ ตัวที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ จะเป็นแบบหม้อต้มทองแดง ส่วนประกอบที่สำคัญก็จะมีดังนี้ครับ อย่างแรกนะครับก็คือท่อน้ำเข้า ตรงนี้นะครับจะมีฟิลเตอร์กรองน้ำ 2. Flow switch ตัวนี้เวลาเราเปิดน้ำเข้ามานะครับ มันจะทำให้เครื่องทำน้ำอุ่นทำงาน แต่พอเราปิดน้ำนะครับ มันก็จะตัดการทำงานของเครื่องทันที 3. หม้อต้มทองแดง 4. เทอร์โมสตัต ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ ป้องกันความร้อนเกิน มันจะตัดกระแสไฟฟ้าทันทีนะครับ เมื่ออุณหภูมิของน้ำสูงผิดปกติ 5. แผงวงจรควบคุมการทำงาน 6. เบเกอร์ ELCB ตัวนี้ป้องกันไฟดูดนะครับ หากเกิดไฟรั่ว 7. ท่อน้ำออก ด้านในของหม้อต้มทองแดงนะครับ จะมีขดลวดทำความร้อนนะครับ อยู่ด้านใน ต่อไปเรามาดูวิธีการทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นแบบไฟฟ้ากันครับ เริ่มจากบิดสวิตช์ปรับความร้อนนะครับ แล้วก็เปิดก๊อกน้ำ น้ำจะวิ่งไหลผ่านโฟลสวิตช์นะครับทำให้เครื่องทำงาน จากนั้นน้ำก็ไหลเข้าไปที่หม้อต้มนะครับ แล้วก็ไหลออกไปที่ฝักบัว น้ำที่ไหลออกมาช่วงแรกนี้นะครับ ยังคงมีอุณหภูมิเกือบเท่าเดิม ทีนี้พอขดลวดเริ่มร้อน อุณหภูมิของน้ำก็จะเพิ่มขึ้น และเมื่อขดลวดร้อนได้ที่ น้ำที่ไหลออกมานะครับ ก็จะมีอุณหภูมิตามที่เราต้องการ ต่อไปเรามาดูการทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นแบบใช้แก๊สกันบ้างครับ ส่วนประกอบที่สำคัญภายในนะครับ ตัวแรกก็คือ flow switch 2. Burner ตัวนี้นะครับมันจะทำหน้าที่เหมือนหัวเตาแก๊ส 3. Heat exchanger ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวทำความร้อนให้กับน้ำ 4. ปล่องระบายอากาศ 5. ชุดควบคุมแก๊ส 6. กล่องจุด spark 7. หัวจุด spark ในส่วนของด้านหน้าเครื่องนะครับ ก็จะมี 1. ท่อน้ำเข้า 2. ท่อน้ำออก 3. รางใส่ถ่าน ซึ่งถ่านที่ใส่นะครับจะใช้ไซส์ D 2 ก้อน 4. สวิตช์เปิดปิดการทำงาน 5. ท่อแก๊สเข้า 6. จอแสดงอุณหภูมิ 7. ที่ปรับปริมาณแก๊ส 8. ที่ปรับอุณหภูมิเริ่มต้น 9. ที่ปรับความแรงของน้ำ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำงานกันนะครับ เริ่มจากเปิดวาล์วถังแก๊ส แล้วก็เปิดสวิตช์ จากนั้นก็เปิดก๊อกน้ำ น้ำจะวิ่งไหลผ่าน flow switch นะครับ เพื่อไปเปิดการทำงานของกล่องจุด spark จากนั้นกล่องจุด spark นะครับ ก็จะเปิดชุดควบคุมแก๊สให้ปล่อยแก๊สออกมาที่ตัว burner และหัวจุด spark นะครับ ก็จะ spark ให้ไฟติด น้ำที่ไหลเข้าไปนะครับ ก็จะไหลวนขึ้นไปตามท่อด้านบน แล้วก็ออกมาเป็นน้ำอุ่นด้านล่าง โดยอุณหภูมิของน้ำเริ่มต้นที่ออกมานะครับ จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนได้อุณหภูมิที่ต้องการ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบการทำความร้อนนะครับ โดยจะเปรียบเทียบความเร็วในการทำให้น้ำจากอุณหภูมิ 22 องศานะครับ ไปเป็น 38 องศา เนื่องจากเครื่องทำน้ำอุ่นแบบใช้แก๊สนะครับ มีค่า heat load อยู่ที่ 12,000 วัตต์ ดังนั้นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นแบบใช้ไฟฟ้าที่จะเอามาเปรียบเทียบก็ต้องใช้ขนาด 12,000 วัตต์เช่นกัน ถ้าเอาตัวที่ต่ำกว่านี้มาเปรียบเทียบนะครับ ก็คือแพ้หมด ผลที่ได้นะครับ ค่อนข้างสูสีกัน โดยแบบแก๊สนะครับ จะเร็วกว่าประมาณ 2-3 วินาที ต่อไปเราจะเปรียบเทียบเลือกการควบคุมอุณหภูมิของน้ำให้คงที่นะครับ โดยตั้งอุณหภูมิของน้ำนะครับที่ 38 องศา เปิดระยะเวลานะครับ 15 นาที ผลที่ได้นะครับก็คือเสมอกันครับ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบเรื่องความประหยัดนะครับ เริ่มจากแบบใช้ไฟฟ้า ใช้งาน 1 คน ขนาดเครื่อง 4,500 วัตต์ อุณหภูมิน้ำที่อาบนะครับ 38 องศา เวลาที่ใช้อาบน้ำนะครับ 15 นาทีต่อครั้ง หรือ 30 นาทีต่อวัน ดังนั้นค่าไฟต่อเดือนนะครับที่ต้องจ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 213 บาท 48 สตางค์ ต่อไปแบบใช้แก๊สนะครับ ใช้งาน 1 คน ค่า heat load นะครับที่ 12,000 วัตต์ อุณหภูมิน้ำที่อาบนะครับ 38 องศา เวลาที่ใช้อาบน้ำนะครับ 15 นาทีต่อครั้ง หรือ 30 นาทีต่อวัน แก๊ส 1 ถังนะครับใช้ได้ประมาณ 6 เดือน ค่าแก๊ส 1 ถังนะครับราคา 335 บาท ณ วันที่ทำคลิปนะครับคือเดือนธันวา 2564 ดังนั้นนะครับค่าแก๊สเฉลี่ยต่อเดือนตกประมาณ 55 บาท 83 สตางค์ ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบราคาเครื่องนะครับ เริ่มจากแบบใช้ไฟฟ้า ขนาด 3,500 วัตต์นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับที่ 1,790 ไปจนถึงนะครับ 7,340 บาท ขนาด 4,500 วัตต์ ราคาเริ่มต้นที่ 2,190 นะครับ ไปจนถึง 8,840 บาท ขนาด 6,000 วัตต์ ราคาเริ่มต้นนะครับที่ 4,990 นะครับ ไปจนถึง 1,340 บาท ส่วนแบบใช้แก๊สนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 1,450 นะครับ ไปจนถึง 3,500 บาท ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบเรื่องค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงนะครับ เริ่มจากแบบใช้ไฟฟ้า โดยส่วนตัวนะครับผมจะกำหนดระยะเวลาในการใช้งานนะครับไม่เกิน 10 ปี หรือถ้าหม้อต้มมันรั่วเมื่อไหร่นะครับก็คือเปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับจะไม่ซ่อม ดังนั้นอะไหล่ที่เคยเปลี่ยนไปนะครับก็จะมีวาล์วน้ำตัวนี้ครับราคา 220 บาท กับอีกตัวนะครับก็คือเทอร์โมสตัท ราคา 20 บาทครับซื้อจากบ้านหม้อ ส่วนแบบใช้แก๊สนะครับ ตอนที่ซื้อมาใช้ครั้งแรกนะครับก็จะใช้แค่ 5 ปีแล้วก็ทิ้ง แต่ใช้ไปใช้มานะครับมันก็เข้าปีที่ 10 พอดีว่าตัว burner มันเสียนะครับก็เลยทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่ ดังนั้นอะไหล่ที่เคยเปลี่ยนไปนะครับก็คือกล่องจุด spark ราคาครับ 350 บาท ตัวนี้นะครับผมเห็นใน AliExpress นะครับมัน 150 บาทเท่านั้น ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบนะครับ เริ่มจากแบบใช้ไฟฟ้า ข้อดีนะครับก็คือ หาซื้อง่าย ไปตามห้างหรือว่าร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ยังไงก็เจอ การติดตั้งและก็การใช้งานนะครับง่าย ขอให้มีไฟฟ้าเข้าถึง อุณหภูมิของน้ำนะครับค่อนข้างคงที่ สามารถใช้ในพื้นที่จำกัดนะครับ หรือห้องน้ำแคบๆได้ ส่วนข้อเสียนะครับ ตัวเครื่องมีราคาแพงกว่าแบบใช้แก๊ส อุณหภูมิของน้ำนะครับ ร้อนช้ากว่าแบบใช้แก๊ส อาจโดนไฟดูดนะครับ กรณีมีการรั่วซึมของน้ำ หากไม่ได้ติดตั้งสายดินนะครับ หรือว่าเบรกเกอร์กันไฟดูดเสีย ค่าใช้จ่ายในการอาบน้ำแต่ละครั้งนะครับ แพงกว่าแบบใช้แก๊ส ต่อไปแบบใช้แก๊ส ข้อดีนะครับ ตัวเครื่องมีราคาถูก การติดตั้งและใช้งานง่ายนะครับ ถึงไม่มีไฟฟ้าก็สามารถใช้งานได้ น้ำนะครับร้อนเร็ว อุณหภูมิของน้ำค่อนข้างคงที่ ค่าใช้จ่ายในการอาบน้ำแต่ละครั้งนะครับ ถูกกว่าแบบใช้ไฟฟ้า แล้วก็ไม่ต้องกลัวโดนไฟดูดนะครับ เพราะไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ส่วนข้อเสียนะครับ หาซื้อยากกว่าแบบใช้ไฟฟ้า ถ้าเป็นภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานตอนบนนะครับ จะหาซื้อง่ายกว่า แต่เดี๋ยวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้แล้ว การติดตั้งนะครับ ต้องติดตั้งในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก ห้องน้ำแคบๆ เพดานเตี้ยๆนะครับ ไม่มีพัดลมดูดอากาศ ห้ามใช้เด็ดขาด แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายนะครับ หากแก๊สรั่ว แก๊สรั่วนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากชุดควบคุมแก๊สกับตัว burner เสีย ซึ่งถ้า2ตัวนี้เสียนะครับ หรือว่ามีปัญหาแนะนำให้ทิ้งเลยไม่ต้องซ่อม เพราะถ้าซ่อมนะครับ แล้วประกอบเข้าไปไม่ดีโอกาสที่แก๊สจะรั่วนะครับ มีสูง สุดท้ายนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ในคลิปหน้าจะพบกับสาระอะไรก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ช่อง Micicon DIY กันนะครับ